สวัสดีจ้า พามาเที่ยวน่าน สวัสดีจ้า อยู่ใกล้กันนะ อย่าตีกันนะ <laughs> มาจากไหนกันคะเนี่ย อ่าโอเค ใกล้เคียงเพชรบุรี <laughs> มาอยู่กี่คืนคะ กว่าจะขึ้นมาถึงเนาะ สงสารลูกเลยขับรถขึ้นมา มากันกี่คนคะน่ะ โอเค เราสาม ไอ้ ไม้ขาตั้งกล้องของแม่ อยู่ในรถเหรอ พาชมหมอก พาชมหมอก แต่หมอกยามบ่ายนะทุกคน ตอนนี้ก็มีบางบ้านนะคะ ที่เขาก็เขาเรียกว่าอะไร บางบ้านเขากำลังทำรีสอร์ทนะคะทุกคน สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า Good afternoon Thailand Have good time Good time Good afternoon Good afternoon Fluke Thailand บอกนะอยู่เลยค่ะ ใช่ ตอนนี้บ่าย จะบ่ายสี่โมงแล้ว มองไม่เห็นเลยเลย หมอกหนามากนะคะ ตอนขึ้นขับรถขึ้นมาก็หนา หมอกหนานะคะ ก็เป็นเหมือนกันจอยกันนะคะ จอย จอยเขาเรียกว่า บ้านเป็นหลัง เราจะอยู่ห้องนึง ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ห้องนึง แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ข้างล่างนะคะ เอ่อ เขาเขียนอะไรเราก็ไม่เข้าใจอะเนาะ เดี๋ยวนะ Thank you นะคะ Relax yes relax it your it เอ่อ relax it your video relax มังคุดเนื้อจะดีไหม อืม มังคุดไทยนะคะ ฮัลโหล Thank you มดเยอะเมื่อกี้เอาถือขึ้นมาในรถ มดเต็มเลย กินไม่เรียกติดคอ มาเลยมาเลย ซื้อมา เดี๋ยวนะ สี่กิโลร้อย ซื้อมาจากในเมืองน่าน นะคะ มานะคะทุกคน มากินด้วยกัน ลูกนี้เหมือนจะไม่ค่อยสวย จะกินได้แค่ซีกนี้ ด้านนี้กินไม่ได้ หวานมาก หวานมากค่ะ
ห้องห้องข้างล่างดีมากเลยอะมันเป็นแบบกระจกสี่เหลี่ยมๆใสๆเลยอะ
เหรอ
คือมองออกจากห้องก็เป็นวิวเลยอะ
แต่วิวบ้านนะข้างล่าง
มีปลาอยู่แต่ต้องนอนบนเตียงนะถ้าต้องเงยหน้ามาก็เป็น ไอ้นั่น ไปเจอน้องหมามาด้วย
Yes Milo
ไลฟ์สดเหรอ
อร่อยไหม อร่อย อือฮึ
สิบหกคนเลยเหรอ TikTok เหรอ
YouTube ต้องถอดอันนี้ออก
เหมือนจระเข้เลย
อะไร
อืมนายดู นี่หมา
อืม
เหมือนจระเข้เลย
ชุดนั้นก็เพิ่งมาถึง
ไม่สามสามห้องห้องหนึ่งห้องแรก เพราะห้องข้างล่างเพิ่งมาถึง
อืม น่าจะยังมาไม่ถึงสองคนข้างล่าง เปิดให้ช่วยได้หน่อย Thank you Thank you สวัสดีค่ะ เปรม สวัสดีครับ ทางด้านนู้นก็คงจะเป็นแค่บ้านคน ไม่ใช่ที่ เสียงดังหน่อยเนาะ เขาทำเอ่อ Hi my friend Hi where are you from I come from Thailand ชีวิตเรียบง่ายในสวีเดน Hello everyone Thank you for come for see my channel สี่สามเก้าโกโย สงสัยจะทะเบียนรถคันนั้น อย่าเปิดเสียงเพลงแม่ไลฟ์ตรง อย่ามีเสียงเพลง
คนขับน่าจะผิดประมาณ
อืม หวานมาก โอ๊ย มังคุดหวานมาก หวานมาก ๆ เลย I I I am Vietnam Thank you Vietnam Hello Vietnam Vietnam Thank you เอาไปเลยมังคุด ชีวิตเรียบง่ายในสวีเดน เอาไปเลย พี่พาเป็นไงมั่งอะ จะได้กลับบ้านเมื่อไหร่อะ ชีวิตเรียบง่ายในสวีเดนนี่พี่พาไหม โอ้ยดูสิ เนื้อมังคุด สวัสดีค่ะ มีเงาะด้วย ลืมบอกเปลี่ยนชื่อช่องพี่ไก่เอง ว่าซ่านเราก็ว่า เราก็ว่าทำไม ได้กุญแจ เราก็นึกว่าถึงพี่ไก่นะ แต่ เราก็ว่า เอ๊ะ ป้าไก่ป้าไก่งั้นป้าไก่มากินเงาะกันมา อร่อย เมื่อกี้มีคนนึงเขียนไม่เขียนไม่สุภาพ เราลบและบล็อกไปแล้ว ไม่ได้ลืม คิดว่าใช่อยู่ แต่เห็น เห็นไม่ใช่ชื่อกล้องอันนู้น แอบแอบขโมยกินแล้วเนี่ย แอบกินแล้วเนี่ย สวัสดีค่ะ โคเอียบ้านใหม่ ใครนอน มาพักน่าน กว่าจะขึ้นมาถึง ขับรถนี่โอ้โห ทั้งฝนตกดีที่ขึ้นมาถึงข้างบนนี้ ไม่มีฝนฝนน้อย ไม่เหมือนตรงทาง ช่วงที่ออกมาจากเมือง ฝนตกเยอะมาก แบบแบบที่ปัดน้ำฝนนี่พลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาแบบนี้เลย ดูสิ มองดูสิ ที่นี่เขาจะมีมีหมูกระทะให้ด้วยนะคะ มีหมูกระทะให้ มีหมูกระทะ ให้นั่งกิน ให้นั่งลม กินลมชมวิวตรงนี้ บ้านหลาย ๆ หลังเขาก็เริ่มจะทำเป็น อ่า โฮมสเตย์นะคะ อยู่ข้างบนนี่ไม่ใช่บ้านหลังน้อย ๆ นะ มีแต่บ้านหลังใหญ่ ๆ นะ บ้านหลังใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลย กินด้วยได้ไหม ได้ค่ะ ได้ค่ะ โอ๊ย เรอ ขออภัย ขออภัยจ้ะ ที่ไหนพี่ น่าน น่าน จังหวัดน่าน จังหวัดน่าน หลังนี้ก็กำลังทำนะคะ ทำสวย ทำทีหลังก็จะสวยขึ้นเรื่อย ๆ สวยขึ้นเรื่อย ๆ มันก็น่าชมมาเรื่อย ๆ ดูด้านบน มีอะไรแบกมาขายนะ เขาแบกอะไรมาเนาะ เห็นไหม ทุกคนเห็นไหม อ่า นี่ ไม่เคยไป เดี๋ยวมาใหม่นะ ขออนุญาตรับสายก่อน ผู้บ่าวโทรมา เมื่อวานนี้เพิ่งส่งลุงกลับบ้านนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่นะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวคุยกันใหม่